เราต้องมาเลาะก่อนครับ ครับหัวกลมครับประมาณนี้ครับเอาเราจะมาแบ่งครับแบ่งกินส่วนครับหรือว่าแบ่ง ข้อต่อออกก่อนครับ อันนี้สิเป็นคอต่อหรือว่าคอหมูย่างครับ ตัดครับ ครับมาครับด้านล่างครับ เมื่อสิลอกเป็นแผ่นครับแผ่นเดียวครับระหว่าง หู <coughs> หน้ากาก ข้างครับ ครับเลาะข้างก่อนครับ ครับเลาะซ้ายขวาครับ ครับมือนี้เสียวข้อต่อออกที่หลังครับ เอาสิมาเลาะเอา หน้ากากออกก่อนครับ เลาะจากข้างขึ้นมาก่อนครับเอาสีเลาะอ้อมครับ อ้อมมาหูครับ เลาะจากหูลงไปครับ ครับ ตรงนี้สิมีเนื้อครับ เอาเนื้อติด ออกไปน้ำครับ ทั้งสองข้างคือกันครับ เสียวเนื้อติดออกไปน้ำครับ จากเลาะด้านล่างครับจะมาเลาะด้านบนครับ ช่วง ปลายๆนะครับจะเป็นกระดูกอ่อนๆครับ ครับ เรียบร้อยครับ หน้ากากหูคางครับ ข้อต่อครับ เลาะลัดครับ ซ้ายขวาครับ เลาะด้านล่างขึ้นไปครับ ครับคอต่อหรือว่าคอหมูย่างครับ ลิ้นครับ เลาะด้านข้างก่อนครับมาสิมาเลาะด้าน หัวเข้าไปครับ ครับ ดึงครับอันนี้ลิ้นครับ เนื้อแก้มครับตั้งขึ้นครับแล้วก็เสาะลงไปครับ ครับแก้มในครับเสาะขึ้นครับ ตั้งขึ้นครับ เสาะเนื้อขมับครับ เพราะว่าเศษหลุดออกจาก กระดูกครับ ซ้ายขวาให้กันครับ เสาะชิดๆกระดูกครับ เจียมนอกครับ เสาะครับ เสาะให้ลึกครับซ้ายขวาให้คือกันครับ หลังจากซอแล้วครับงัดครับ ใส่มีดเซาะครับเพื่อว่าจะให้เนื้อหลุดออกจาก ข้างหรือว่าคานไก่ครับ เรียบร้อยครับ ดันครับเนื้อแก้มบนเนื้อขมับครับลงไปครับ เซาะครับรวบเนื้อแล้วครับ ครับ ตัดครับ ครับเรียบร้อยครับเนื้อแก้มเนื้อขมับครับ สองขาแค่ที่กันครับ รวบแล้วก็ ตัดหรือว่าเซาะออกครับจากกระดูกครับ เนื้อสิได้หลุดออกมาครับ ครับ เนื้อแก้มเนื้อขมับครับ ครับเรียบร้อยครับ